รัฐบาลไทยยังคาดหวังนะครับว่าจะใช้วิธีการเจรจาในการแก้ปัญหาความขัดแย้งกับกัมพูชา โดยเฉพาะเชื่อว่าการเดินทางเยือนประเทศไทยของรองนายกรัฐมนตรีซกอานเร็วๆนี้จะช่วยทำให้ปัญหาความตึงเครียดลดลงได้ ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติก็เตรียมเคลื่อนไหวชุมนุมที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อที่จะเรียกร้องให้กัมพูชาปล่อยตัวคนไทยทั้ง 7 คนครับ โดยที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้พูดถึงแนวทางการแก้ไขข้อขัดแย้งกับกัมพูชาว่าไทยยังคงยึดมั่นในการเจรจาเพื่อลดความตึงเครียด แต่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ โดยที่จะไม่นำเอากรณีกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกมาเป็นปัญหา ซึ่งในช่วงเดือนมกราคมนี้นายซกอานรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา มีกำหนดเดินทางเยือนประเทศไทย และจะมีการพูดคุยกับนายสุวิทย์ คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะลดความตึงเครียด เกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่จะมีขึ้นในช่วงกลางปีนี้ ส่วนตนเองก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในเวทีอาเซียน
พิจารณาเดือนมิถุนา
ก็ขณะนี้แนวทางที่ผมคุยกับทางกัมพูชาไว้ก็คือว่าเราจะให้ผู้รับผิดชอบเนี่ยเขามาคุยกัน เพื่อที่จะดูว่าไม่ให้ปมของมรดกโลกมันเป็นความขัดแย้งได้หรือไม่อย่างไร แล้วก็ ท่านซกอาน ก็จะมาพบกับท่านรัฐมนตรีสุวิทย์ในช่วงเดือนมกราคม
การพบกันครั้งนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เราหวังว่าจะได้ข้อ อย่างน้อยมีความคืบหน้าว่าจะไม่ให้ปัญหาการประชุมเดือนมิถุนายนมันสร้างความตึงเครียดได้
คือมันมีการประเมิน
ยังนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องพบกันถ้ามีการประชุมของอาเซียนอยู่แล้วครับ